สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอมรศิริอุลไม้ ตัวแทนจากสำนักงานสภามหาวิทยาลัย วันนี้จะมานำเสนอการจัดการความรู้ เรื่องระบบการจัดเก็บข้อมูลในเว็บไซต์ และวิธีการสืบค้นข้อมูลเว็บไซต์ค่ะ การกำหนดทิศทางและเป้าหมายการบริหารจัดการความรู้ วิสัยทัศน์มจร มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาระดับโลก วิสัยทัศน์การจัดการความรู้มจร องค์กรแห่งการเรียนรู้วิถีพุทธ วิสัยทัศน์สำนักงานสภามหาวิทยาลัย ข้อมูลเป็นเลิศในการสนับสนุนและบริการตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย วิสัยทัศน์การจัดการความรู้ส่วนงาน องค์กรแห่งการเรียนรู้ผู้เป็นเลิศด้านการสืบค้นข้อมูล การวางกลยุทธ์การจัดการความรู้ แผนปฏิบัติการจัดการความรู้ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนงานสำนักงานสภามหาวิทยาลัย ยุทธศาสตร์ การจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ การสืบค้นข้อมูลในเว็บไซต์ วัตถุประสงค์ พัฒนาเว็บไซต์สำนักงานสภาให้เป็นระบบ และสืบค้นได้อย่างรวดเร็ว เพื่อรวบรวมทรัพยากรองค์ความรู้ในเว็บไซต์สำนักงาน ที่เป็นเอกสารข้อมูลสำคัญ รวบรวมให้ง่ายต่อการสืบค้น เป้าหมาย การสืบค้นข้อมูลได้อย่างทั่วถึงทุกส่วนงาน ทั้งภายในและภายนอกส่วนงานของมหาวิทยาลัย การจัดเก็บข้อมูลสำนักงานสภามหาวิทยาลัยมีสองแบบ ข้อที่หนึ่ง การจัดเก็บข้อมูลในระบบ Drive เป็นการจัดเก็บข้อมูลสำหรับบุคลากรภายใน สามารถแบ่งปันการจัดเก็บความรู้ ข้อมูล การทำงานภายในส่วนงาน เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลร่วมกันภายในส่วนงานได้ ข้อสอง การจัดเก็บข้อมูลในระบบเว็บไซต์ เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อให้บุคลากรภายในมหาวิทยาลัย สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา สำนักงานสภามหาวิทยาลัยมีนโยบายของมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับการศึกษา วิจัย การให้บริการทางวิชาการทางพระพุทธศาสนาแก่สังคม และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม วางระเบียบ ออกข้อบังคับ ข้อกำหนด และประกาศของมหาวิทยาลัย จึงมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดเก็บเอกสารสำคัญ สืบค้นได้ยาก และใช้เวลาในการค้นหาเอกสารอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ ทางสำนักงานสภามหาวิทยาลัย จึงคิดวิธีการแก้ไขปัญหา เรื่องของการจัดเก็บเอกสาร และขอเอกสารประกาศ คำสั่ง ข้อกำหนด ระเบียบของมหาวิทยาลัยให้สืบค้นง่าย เป็นหมวดหมู่ สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา ค้นหาได้ตลอดไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานหรือที่ไหน เป็นการลดภาระงานเจ้าหน้าที่ ที่ต้องหาเอกสารให้ผู้ต้องการขอเอกสาร จึงได้จัดเก็บจึงได้จัดทำเว็บไซต์ และนำองค์ความรู้ที่สำนักงานมี มาจัดระเบียบเรียบเรียง และอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ แยกหมวดหมู่ มีระบบสืบค้นที่ง่าย และแยกวัน เดือน ปี ชัดเจน เมื่อผู้รับบริการต้องการติดต่อหาเอกสาร ก็สามารถเข้าเว็บไซต์ได้ เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ของส่วนงานไว้ในที่เดียว เป็นการจัดการความรู้ในองค์กร และสามารถนำมาแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ขั้นตอนการสืบค้นเว็บไซต์สำนักงานสภามหาวิทยาลัยนะคะ กดเข้าไปที่ Google นะคะ แล้ว search คำว่าสำนักงานสภามหาวิทยาลัยมจร ก็จะขึ้นมา สามารถคลิกเข้าไปที่สำนักงานสภาตัวแรกได้เลยค่ะ หรือ search ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะ กดเข้ามาก็จะเข้ามาในหน้าแรกของสำนักงานสภานะคะ ก็จะเห็นข่าวสาร การประชาสัมพันธ์ข่าวสาร คลังข้อมูลกิจกรรม การจัดการความรู้ก็จะมีข้อมูลอยู่ทางด้านหน้าเว็บไซต์นะคะ ค่ะ ก็จะมีทั้งทำเนียบคณะกรรมการ อำนาจหน้าที่ของสำนักงานสภานะคะ ส่วนสำคัญก็คือระบบฐานข้อมูลนะคะ นำเคอร์เซอร์ไปคลิกที่ระบบฐานข้อมูลค่ะ ก็จะมีหัวข้อขึ้นมาแบบนี้นะคะ มีพรบข้อบังคับประกาศคำสั่งข้อกำหนดค่ะ แล้วก็มีตำแหน่งทางวิชาการ มีอนุมัติหลักสูตร มีอนุมัติผู้รับผิดชอบประจำหลักสูตรนะคะ แล้วก็มีพระราชทานสมณศักดิ์ ปริญญากิตติมศักดิ์และเข็มเกียรติคุณนะคะ ตัวอย่างแรกให้คลิกเข้าไปที่พรบข้อบังคับประกาศคำสั่งและข้อกำหนดค่ะ ค่ะเนื้อหาก็จะขึ้นมาโดยสังเขปประมาณนี้นะคะ สามารถเอ่อหน้านี้ก็จะขึ้นมาเป็นชนิดแล้วก็เรื่องนะคะ กับคำว่า create เมื่อกดเข้ามาตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นพรบข้อบังคับ ข้อข้อบังคับ ระเบียบประกาศคำสั่งข้อกำหนดที่แยกหมวดหมู่ไว้ให้เลือกแล้วนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่พรบได้เลยค่ะ เอ่อทางระบบเว็บไซต์ก็จะแยกพรบออกมาให้คลิก เลือกหาเอกสารที่ต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นคำสั่งค่ะ คลิกเข้าไปที่หมวดหมู่คำสั่งนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้เลย ตัวอย่างนะคะ search เรื่องนะคะ แต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาอธิการบดีนะคะ ปีพศก็จะขึ้นตามนี้เลยค่ะ ข้อมูลที่ได้ใส่เอาไว้ ตัวอย่างก็เป็นสองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิกเข้าไปที่ไฟล์เช่นเดิมค่ะ คำสั่งก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลด แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลกันได้เลยค่ะ